โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่ในช่องลำผักชี Fishing นะครับ วันนี้ผมจะมาตกปลาหมอนะครับ ในบ่อที่บ้านนะ กินเร็วมากนะ บ่อเนี้ย มาดูกันนะครับ ว่าจะได้ปลาไหม ดูนะ ต่อแล้ว ได้แล้ว เร็วมากจริงๆ ต่อนะ กินเร็วมาก อุ๊ย ต่อแล้ว อุ้ย หลุด หลุด เกี่ยวเหยื่อก่อน ตกต่อ ขึ้นลง ต่อแล้วนะ วัด หลุด ไปฝั่งอีกฝั่ง เงียบเลยนะ อีกฝั่ง ย้ายกลับ เงียบมาก ย้ายมากินเลย ปลาเล็กต่อ ไปไกลหน่อย เริ่มไม่กินแล้ว อิ่ม ว่าเมื่อกี้เพิ่งมาให้อาหาร ได้แล้ว ตัวหนึ่ง กินเร็วมาก ลงไปต่อเลย ไม่ได้ เหยื่อหมด ตกต่อ เหยื่อจะหมดแล้ว ต่อจนเหยื่อหมด เอาหน่อย เอาหน่อย หลุด ตอดเร็วมาก เฮ้ย โอ้โห ไม่ค่ะ ไม่ได้นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนมาใช้ตาเบ็ดสองตาแล้วนะ มาลองดูมันจะกินไหม กินแบบสองตัวนะในทีเดียว โอ้โห ลงปุ๊บตอดปั๊บเลย ไวจัด โอ้โห ได้แล้ว นี่มาแล้วนี่ ปลาหมอนะ ไซส์แกงส้ม โอเคครับ และนี่ก็คือปลาหมอของวันนี้นะครับ เป็นยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ